อองตวนปินโตเคลื่อนไหวสั้นๆ แต่ไลค์เพียบหลังรถถังแพ้ซุปเปอร์เล็ก เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยสำหรับการชกระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าได้ศึกวันลุมพินี สามสิบสี่ ซุปเปอร์ไฟท์โดยรถถังจะต้องแบกน้ำหนักมากถึง ห้า ปอนด์แต่ก็ขอสู้เพื่อให้สมกับที่แฟนๆตั้งตารอ และหากซุปเปอร์เล็กชนะก็จะได้รับเงินโบนัส สามจุดห้า แสนบาท ซึ่งต้องบอกเลยว่าชกกันอย่างดุเดือดอาบหน้าสมศักดิ์ผลการแข่งขันซูเปอร์เล็กเป็นฝ่ายเอาชนะรถถังไปได้ ท่ามกลางการเรียกร้องของแฟนมวยอยากให้รีแมตช์คู่นี้อีก โดยหลังจากชกเสร็จรถถังก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า วันนี้ผมผิดหวังและร้องไห้แต่เชื่อใจผมเถอะ ผมจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอน หลังจากที่โพสต์ไปก็มีเหล่าบรรดาแฟนมวยเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ รวมถึงอองตวนปินโตโผล่คอมเมนต์รถถังหลังแพ้ซูเปอร์เล็กเอาไว้ว่า คนทั้งโลกให้กำลังใจรอดูรีแมตช์ครับ ซึ่งคอมเมนต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามากดไลค์ถึง สามร้อยหกสิบสอง คนกันเลยทีเดียว